ต่อยนะมึงต้องต่อยนะ
ผมเลี้ยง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 ข้าวเปล่าผมเลี้ยงข้าวเปล่า
ก็โอนมาสิครับอยู่ข้างบนครับโอนมาสิครับ
เออก็โอนมา
ผมเลี้ยงข้าวเปล่า
วอลเล็ต
เออก็โอนมา
ผมเลี้ยงข้าวเปล่า
โอนมาสิครับ
เออโอนมา
ผมเลี้ยงข้าวเปล่า
จะบ่นทำไมล่ะครับ
สิครับ
การการการบ้านเสร็จยังเหรอครับ
ทำเสร็จแล้วครับทำเสร็จแล้วครับ
ทำความเสร็จแล้วครับผม
คือคือคือพี่ครับพี่กี้พี่คือคือพี่ครับเมื่อกี้พี่ด่าผมมาพี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับพี่
โอ้เสียงเด็กเป็ดไอ้สัส
เฮ้ยเสียใครวะเสียคนนี้
โอ้พี่พี่ทำอย่างนี้เหรอพี่พี่ด่าผมเหรอ
บ่นควยอะไร
โอ้พี่พี่ด่าผมเหรอ
บ่นคุยอะไร
ด่ามึงไงควย
มีเสียงดังดีโอ้โห น่ารำคาญ
เฮ้ยใครพูด
เคยเคยเสียผู้หญิงอะ
ใช่เฮ้ยชื่อเกดใช่
อะไร <laughs> ผู้หญิง
โอ้พี่พี่ด่าผมเหรอครับพี่
ไอ้มอสมอส
ผมอยู่
มอสมอสเดี๋ยวกูขอโทรไปหาพี่แป๊บนึงนะแม่กูโทรไปหาพี่แป๊บนึง
ผม
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้
ปสาม
ทำไมกันอะพี่
ยพี่มอสเป็นผู้หญิงเหรอวะ
ผมพี่ครับผมผมปสามเองนะครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อ เฮ้ยยอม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 
อ่า พี่เกดพี่เกดครับพี่เกดครับ พี่ครับพี่
เอ๊ะ
พี่มีแฟนยังครับ
อะไรนะ
โหพี่เกดนี่มี
อะไรนะ
อิดเก้
ใช่ใช่
สวยสัตว์
พี่เกดครับพี่พี่เกดครับพี่มีดุนไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่
ดูเอาไว้ปังหัวพ่อมึงเหรอ
สักสักกระเบือพี่ใหญ่ปะครับพี่
กี่สองนิ้ว
โอ้ย
จากกระเบือไปขโมยจากแม่มึงตามน้ำพริกอยู่ใช่ป่ะ
เย็ดแค่ โหดมากเลย
โหมา
มึงมีสักกระเบือที่
โหด
ของมึงอะมึงไปขโมยแม่มาอยู่ใช่ป่ะ
เย็ดแค่
พี่
รู้จักเป้าข้าวหลามหนองบนน่ะรู้จักเป้าข้าวหลามหนองบนน่ะ
มอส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  ไอ้มอสมอส
เย็ด
พี่มึงอะเช็ค
รู้จักเป้าข้าวหลามหนองบน
เอ้ยพี่มอสจริงเหรอ็วะ
เย ดพี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่จะให้ผมโตเลยไหมครับพี่หรือยังไงครับ พี่พี่
ยิดเค
พี่ให้ผมโตเลยไหมครับพี่แก้วครับด่าผมหลายรอบแล้วให้ผมโตเลยไหมครับ
เอ้ยเดี๋ยวกูมีเพื่อนแก้วนะในไอ้นี่นี่ว่ะ
อ๋อมีเหรอ
เออมี
ใครวะ ว่า กูดังกูดัง ไหนไหนคนไหนไม่มีเพื่อนผมอะ
พี่แก้วพี่แก้วครับพี่แก้วดังมากเลยเหรอครับพี่
เอาโทษทีครับบ้านผมมีละบ้านผมมีระฆังนะครับเลยบ้านผมดัง
เย็ด
บ้านผมเปิดลำโพงครับ
เย็ดโหพี่โคตรดังเลยครับพี่พี่ก็ดังมากเลยครับ
ก็บ้านผมมีระฆังนะครับผมเลยดังพี่ไม่รู้เหรอครับคุณไม่รู้เหรอครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่รู้ครับพี่
โอ้
บ้านพี่บ้านพี่เปิดวัดเหรอครับหรืออะไรเหรอ
อย่า
ฮะ
บ้านพี่เปิดวัดเหรอครับหรืออะไรเหรอครับ
อย่าอย่ากัดกันครับอย่ากัดกันครับอย่ากัดกันผมผม
ผมไม่ใช่หมาครับผม
พี่พี่ตอนนี้ผมกินเพชร พี่ครับพี่ครับ
มีอยู่นิดหน่อย
เอาเหรอให้หมดเหรอ
พี่ครับพี่ครับ
เดี๋ยวไอ
เอ้ย
ไอแบ็คแบ็คแบ็ค แบ็ค
อะไรอะไร
มึงอยากมึงอยากทำแบบที่ไอ้มาร์คทำมาของแบบมึงไหม
ได้เป็นไรวะ
ที่มึงเข้าท้อกูไม่ได้
อ๋อท้อง
ทำไง
มึงอยากทำกับไอ้มาร์คไหม
อย่าอย่าอย่าเพิ่งเตะดิครับพี่ผมจะคุยกับพี่แก้วนะอย่าเพิ่งยุ่งดิฮัลโหลฮัลโหล เออจะเตะผมว่าเจอคนนี้ในสังคมแบบนี้เยอะมากครับ
ก็ไปอยู่สังคมอื่นสิครับ
เออ
ไม่เหมือนมึงอะไม่เหมือนมึงอะเตะคนอื่นเก้าสิบเก้าชั่ว
เออ แล้วแล้วพี่จะทำไมอะคุยเลยอะครับพี่พี่ครับ
เออมึงคุยอะไรล่ะเออ
พี่เป็นคุยเลยอะพี่เป็นคุยอะ
เออมึงควายล่ะเออ
คุยเลยอะไอ้สัตว์คุยเลยอะคุยเลยอะ
ควายเออควายล่ะ
ไม่ไม่ซื้อใหม่ไม่ซื้อใหม่รำคาญไม่ซื้อใหม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ร้องดิไม่ซื้อใหม่ ไม่ซื้อใหม่ไม่เอาไม่เอารำคาญไม่ซื้อใหม่เลยนะ
อะอะไรครับพี่ อะไรครับพี่อะไร
ถ้าทางบ้านกูถึงบ้านกูจะยากจนแต่มึงอ่ะเอาตังค์ของมึงอ่ะไปซื้อใหม่ใหม่เถอะเชื่อกู
อะไรครับ อะไรอะไรครับพี่ไมค์ผมไมค์ผมเสียงดีกว่าพี่แล้วกันนะครับพี่ผม
เสียงมันช่าง
อ๋อเหรอ
เสียงมันช่างเกรียนเหลือเกิน
โอ้โหดูแล้วหัวสีโอ้โหโคตรเสียวเลยโอ้โคตรเสียวเลยโอ้ โอ้เสียวเสียวอะ
นอนนะครับ
ไอ้เหี้ย
เอาไปแล้ว
เสี่ยวนี่เสี่ยวไอ้สัตว์เสี่ยว
กูไม่ไหวเลยแต่
ไป
ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ไหวนะ เออมึงเหี้ย
ไอ้พี่สองผมด้วยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่นี่ลิงก์มึงเหรอ อันนี้มันมันไม่ใช่ลิงก์ไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยนี่มันที่ถ่าย